สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เทรนท์เอาผียุครุ่งเรืองเป็นแรงบันดาลใจในการล่าความสำเร็จเทรนท์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์แบ็คขวาจอมแอสซิสต์ของลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงสมัยที่เขายังเป็นวัยเยาว์นั้น เขาชอบดูคู่รักคู่แค้นอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุครุ่งเรืองเอามากๆ ชี้หวังใช้ตัวอย่างนี้เพื่อไล่ล่าหาความสำเร็จให้กับทางหงส์แดงได้เช่นกันฟูลแบ็กเลือดสเกลเซอร์ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญสำหรับเดอะเรดแมชชีนที่จะขาดไม่ได้เลยในตอนนี้ โดยในฤดูกาลนี้เทรนท์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ได้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มาครองได้แล้วถึง 2 รายการ นั่นได้แก่คาราบาวคัพและ FA คัพแถมยังมีลุ้นคว้าแชมป์รายการที่ 3 ปิดท้ายซีซั่นนี้ด้วยการเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามสตาดเดอฟรองซ์กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้โดยเทรนต์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ตอนสมัยที่ผมเป็นเด็ก ผมชอบดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นนะ พวกเขาแข็งแกร่งทุกตำแหน่ง และมีความกระหายในการที่อยากจะคว้าชัยชนะ พวกเขาเล่นได้อย่างดุดัน จนกวาดแชมป์มาครองได้อย่างมากมาย ดังนั้นแล้วพอผมโตขึ้น ผมจึงใช้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ ในการไล่ล่าหาความสำเร็จคว้าแชมป์ให้กับทางลิเวอร์พูลไปอีกนานแสนนาน และเทรนต์ยังได้พูดเสริมอีกว่า เราไม่ควรมองข้ามช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันยั่งยืนเหล่านี้ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเดินทางมาไกลกันมากแล้วสำหรับเราแล้วทั้งแฟนๆและนักเตะเราไม่สามารถพึงพอใจและคุ้นเคยกับมันได้ เราต้อง enjoy กับมันต่อไปเรื่อยๆ รักษาความคาดหวังของเราเอาไว้ต่อไป เราต้อง enjoy กับเกมไปให้นานที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เพราะมันจะไม่คงอยู่ไปตลอดกาลเทรนต์กล่าวปิดท้าย บังโมร่วมยินดีซนคว้าดาวซัลโวร่วมกันโมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมผลิตสกอร์ของลิเวอร์พูลส่งข้อความร่วมแสดงความยินดีกับซน ฮึง-มิน ดาวเตะชาวเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่คว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกันในฤดูกาลนี้สตาร์ดังทีมชาติอียิปต์วัย 29 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับหงส์แดงในฤดูกาลนี้ โดยเขากระหน่ำซัลโวไปถึง 23 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่ากับแข้งแดนกิมจิ ซึ่งซัด 2 ประตูช่วยให้สเปอร์ถล่มแหลกเอาชนะทีมตกชั้นอย่างนอริชซิตี้ไปอย่างถล่มทลาย 5-0 ในเกมปิดท้ายฤดูกาลพร้อมคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จจากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ซาร่ากับซน ฮึง-มินคว้ารางวัลโกลเด้นบูทหรือรองเท้าทองคำร่วมกัน โดยงานนี้บังโมได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์เพื่อแสดงความยินดีกับยอดแข้งเอเชียว่าขอแสดงความยินดีกับซนนี่ด้วยนะ ในขณะที่กองหน้าตัวเก่งของไก่เดือยทอง ซึ่งเป็นหนึ่งใน key man สำคัญที่ช่วยให้สเปอร์ผงาดคว้า top four ไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ก็ได้ทวิตตอบกลับมาอย่างสุภาพว่าขอบคุณมากๆนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับโมด้วยเช่นกัน ฟานไดเตือนมาดริดเจอกันรอบนี้ไม่เหมือนหนก่อนเวอร์กิล ฟานไดค์ปราการหลังคนสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาส่งคำเตือนถึงราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก่อนดวลกันในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้พร้อมโยงเปรียบเทียบเมื่อปี 2018 ทั้งนี้ฟานไดค์ได้กล่าวว่านี่คือเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พิเศษผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าทีมของเราพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมารวมถึงแนวทางการเล่นที่เปลี่ยนไปการเล่นในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2018 มันเป็นครั้งแรกของนักเตะหลายๆคนในทีมชุดนี้ครั้งนั้นผมเชื่อว่าทีมเราได้อะไรหลายๆอย่างกลับมาแม้จะไม่ใช่ผลลัพธ์ตามที่พวกเราต้องการ ทว่าครั้งนี้ผมเชื่อว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างออกไปเราเติบโตขึ้นมากเรามีประสบการณ์มากขึ้นและมีนักเตะใหม่ๆส่วนอีกหลายคนในทีมชุดนั้นก็ยังคงอยู่แน่นอนว่าเราเจอกับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นทำให้เราต้องเล่นด้วยมาตรฐานที่สูงมากๆพร้อมกับหวังว่าในตอนท้ายเราจะเป็นฝ่ายที่ประสบความสำเร็จได้ชูถ้วยแชมป์กันฟานไดกล่าวปิดท้ายคาราเกอร์มั่นใจหงส์คว่ำราชันซิวแชมป์ UCL ได้แน่เจมี่คาราเกอร์กูรู commentator ชื่อดังออกปากยืนยันว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของตนจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันเสาร์นี้ได้อย่างแน่นอนเนื่องจากเรอัลมาดริดอาศัยโชคพาทีมเข้ามาถึงรอบนี้ได้ไปหมดสิ้นแล้วคาราเกอร์ได้แสดงทัศนะต่อเกมบิ๊กแมตช์นัดชิงชนะเลิศถ้วยบิ๊กเอียร์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างหงส์แดงและราชันชุดขาวโดยชี้ว่ายอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์จะกำชัยได้สำเร็จพร้อมทั้งคว้าทริปเปิลแชมป์เนื่องจากราชันชุดขาวไม่น่าจะมีโชคช่วยอีกต่อไปหลังพลิกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบตัดเชือกในขณะที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายพวกเขาก็ต้องออกแรงเหนื่อยอย่างหนักในเกมสยบเอาชนะเชลซีทีมจากพรีเมียร์ลีกเช่นกันผมดูเรอัลมาดริดเล่นในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้และพวกเขาแพ้ในเกมแชมเปี้ยนลีกมากกว่าที่ทางลิเวอร์พูลแพ้รวมกันทุกรายการในซีซั่นนี้คาราเกอร์เอ่ยให้เหตุผล เรอัลมาดริดเป็นทีมที่ดีนะแต่พวกเขาไม่ดีเท่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะดีเท่าเชลซีด้วยถึงแม้ว่าเขาจะชนะทั้งสองทีมนี้มาได้ก็ตาม คุณอาจจะบอกว่ามันเป็นสปิริตที่ทำให้พวกเขากลับมาชนะได้แต่พวกเขาพกดวงลงสนามในหลายๆนัดซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นหากคุณชนะทุกเกมในนาทีสุดท้ายหลังจากที่ตกเป็นรองมันก็เป็นเรื่องของโชคหากคุณเป็นทีมที่ดีคุณก็ไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้นตลอดเวลาแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชนะพวกเขาได้พวกเขาควรชนะในเกมในรอบตัดเชือกเกมแรกในบ้านถึง6-2 และพวกเขาควรแพ้ให้กับเชลซีในบ้าน3-0 แน่นอนว่าเรอัลมาดริดสามารถชนะลิเวอร์พูลได้เพราะมันเป็นเกมเพียงแค่นัดเดียวแต่ผมคิดว่าหากซิตี้หรือลิเวอร์พูลได้เล่นกับเรอัลมาดริดแบบนัดเดียวพวกเขาก็ชนะในเกมนี้ได้เช่นกันคาราเกอร์กล่าวด้วยความมั่นใจ เอนริเก้ยั่วจัดตอกกลับเบนเซม่าเหตุกล่าวหาเดอะคอปโฮเซ่ เอริเก้อดีตฟูลแบ็กของหงแดงลิเวอร์พูลออกลงสวนกับคาริมเบนเซม่ากองหน้าของเรอัลมาดริดที่กล่าวหาว่าแฟนบอลหงแดงมั่นใจเหลือเกินว่าพวกเขาจะคว่ำราชันชุดขาวในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยระบุว่าไม่มีใครคิดหรือพูดอย่างที่เบนเซม่ากล่าวหาแม้แต่นิดเดียวเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลต้องโคจรมาเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ โดยหลายคนมองว่าหงแดงมีภาษีเหนือกว่า เนื่องจากราชันชุดขาวไม่ได้มีขุมกำลังแข็งแกร่งเหมือนกับที่สมัยที่ทั้งสองทีมดวลกันในซีซั่น 2017-2018 ที่ตอนนั้นเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-1 เบนเซม่าได้จุดประเด็นเดือดก่อนแมตช์สำคัญที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสว่าบรรดาสาวกเดอะคอปคิดกันไปยกใหญ่ว่าพวกเขาคว้าแชมป์แน่นอนแล้วและสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดชุดนี้ไม่ได้ยากเย็นนักและจากประเด็นดังกล่าวทำให้แฟนบอลหงแดงตกเป็นจำเลยในสื่อสังคมออนไลน์ทันทีโดยเรื่องนี้เอลิเก้ซึ่งเคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงระหว่างปี 2011-2016 ต้องออกมาปกป้องสาวกเดอะคอปผ่านโลกโซเชียลทันที ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่ไม่มีใครที่พูดอะไรก็ตามเหมือนกับสิ่งที่เขาพูดเลยสิ่งที่เบนเซม่าพูดผ่านสื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้น่ะเหรอไม่มีใครที่ลิเวอร์พูลคิดว่าเกมนี้พวกเขาชนะแน่นอนเอลิเก้กล่าวถึงประเด็นร้อนครั้งนี้ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีครับ